ถ้าเราให้ม้าวาดรูปพระเจ้า ม้าก็จะวาดพระเจ้าออกมาหน้าตาเป็นม้า
ม้า อืม
ถ้าเราคิดถึงพระเจ้า
เออ
พี่จิ๊บว่าพระเจ้าหน้าตาเป็นยังไงคะ แต่ยูนเข้าใจ moment นั้นตอนยูนขึ้นไปบนเวทีแล้วยูนไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่ายูนไม่ได้ทำมันเต็มที่อย่างที่ยูนตั้งใจเอาไว้
อ๋ออืม ๆ ค่ะ วันนี้นะคะ Art Citizens นะคะของเราได้นัดพูดคุยกับศิลปินนะคะที่กำลังมาแรงเลยค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยได้เคยร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกนะคะอย่าง Gucci นะคะ แล้วก็แบรนด์สินค้าดังๆต่างๆอีกมากมาย อีกทั้งเธอยังเป็นเจ้าของกิจการชื่อเก๋ค่ะ คือบริษัทสายรุ้งแห่งความฝันจำกัดนะคะ ซึ่งเป็นบริษัทที่คอยให้บริการทางด้านการทำงานศิลปะ แล้วก็งานดีไซน์ให้กับแบรนด์สินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็กลุ่มสินค้าที่เป็น high-end เป็นหลักค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเรามาพูดคุยกับเธอกันเลยดีกว่าค่ะ คุณยูนนะคะ ปัณพัท เตชเมธากุลค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณยูน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะพี่จิ๊บอยากให้คุณยูนช่วยย้อนกลับไปถึงตอนวัยเด็กอะค่ะ ว่าวัยเด็กของยูนปัณพัทเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เริ่มมาชอบศิลปะตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยค่ะ
วัยเด็กของยูนใช่ไหมคะยูนเป็นลูกคนเดียว เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีเพื่อนเล่น ที่บ้านยูนทำเสื้อผ้าใช่ไหมคะ ก็จะมีพวกช่างพี่ๆช่างเย็บหรืออะไรอย่างนี้
อืม
ก็จนมีปีหนึ่งน่าจะประมาณสามขวบก็ได้เจอกับพี่ใจเนี่ยนะคะจุดเริ่มต้นของการทำกิจกรรมคนเดียวก็คือการวาดรูป
อืม อืม อ๋อ
ยูนว่ายูนโชคดีที่พี่ใจเขาไม่ได้เป็นแบบโอเคจบโรงเรียนมาเพราะฉะนั้นเขาจะสอนเราว่าอะไรที่มันเป็นแบบวิถีชีวิตของเขาก็ชอบวาดรูปบ้านเป็นแบบหลังคาสี่เหลี่ยมคางหมูแล้วโตขึ้นมาก็เขาเรียกว่าอะไรเริ่มอ่านหนังสือ
อืมอืม อืม
เริ่มพอด้วยความเป็นลูกคนเดียว
ค่ะ
ไม่ได้ออกไปเที่ยวไม่ได้ไปไหนอีกเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้ยูนได้รู้เรื่องต่างๆได้รู้อะไรที่บางทีเราไม่สามารถเดินทางไปเจอได้อะไรเงี้ยมันก็มาจากหนังสือทั้งนั้น
ค่ะ อืม
เรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวทางจินตนาการ
อืมอืม
ซะมากกว่า
แล้วอย่างนี้อ่ะงั้นตอนสมัยเด็กเราพอรู้แล้วเนาะเราเริ่มเข้าสู่สมัยวัยมหาลัยบ้างดีกว่า เพราะว่าทราบว่าคุณยูนเนี่ยจบจากจุฬาใช่ไหมคะ ก็คือคณะศิลปกรรมศาสตร์
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะภาควิชานฤมิตศิลป์เนาะ
นฤมิตศิลป์
อ่าอยากรู้นิดนึงว่าตอนช่วงที่เราเรียนตอนนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นงานที่เราทำในช่วงสมัยเรียนมหาลัยเนี่ยมันมีอิทธิพลหรือว่ามันส่งต่อมายังตอนที่เราเริ่มในวัยทำงานที่มาทำกับแบรนด์แฟชั่นจริงๆไหมคะ
มีค่ะเอาจริงๆตอนวาดรูปสมัยก่อนนะคะมันก็เป็นการวาดรูปอย่างเดียวตอนนั้นมันจะเป็นการ
อืม
drawing เป็นส่วนมากหรืออะไรอย่างเงี้ยจนพอมาได้เข้าเออนฤมิตศิลป์ที่จุฬาอยู่เรียนแฟชั่นใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
มันก็จะมีองค์ประกอบอื่นของงานศิลปะเพิ่มเติมเข้ามา
อืม
ประวัติศาสตร์ศิลปะ movement ของศิลปะสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น
อืม อืม
อยู่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าทำไมคนถึงแต่งตัวแบบนี้ในยุคนี้ทุกอย่างมันมีเหตุผลลิงก์กันหมดเลยเพราะว่าการเรียนประวัติศาสตร์ที่โรงเรียนกับที่มหาลัยอ่ะมันไม่เหมือนกันความรู้ชุดความรู้ต่างๆรวมถึงความครีเอทีฟพัฒนาการมันเหมือนฟังก์ชันไปพร้อมกับความครีเอทีฟอย่างนั้นนะคะเออทุกคนมันจะต้องมี
อืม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  อืม อืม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 
มีเหตุเป็นเป็นเหตุเป็นผล
มีผล อืม
ทุกอย่างมันไม่ได้มาจากเป็นแบบโอเคฉันฝัน
อื
แล้วฉันก็
มๆๆ
มันมีบริบทอยู่ว่าทำไมคุณถึงฝันแบบนั้นถ้าคุณเกิดในยุคนั้น
อืม อืม
เพราะว่ามีความสลักสำคัญกับชีวิตของคุณ อันนั้นนะอยู่ว่าเป็นจุดเริ่มต้นทำให้มันส่งอิทธิพลมาถึงตอนทำงานเหมือนกัน
อืมๆ อืม
ตอนทำงานอยู่ออกแบบเสื้อผ้า
อืม ค่ะ
เราจะไปสู้กับ fast fashion นี่มันเร็วได้ยังไง
อื
นั่นนั่นคือการที่ต้องใส่คุณค่าบางอย่างลงไป
มๆ
ยุนว่าอันนั้นน่ะเป็นประเด็นที่ได้มาจากตอนเรียนมหาลัย
อืม แล้วพอเริ่มมาเข้าสู่การทำงานตอนนั้นเอ่อทำกับแบรนด์ชั้นนำแบรนด์หนึ่งเนาะในสมัยนั้น
อือหือ
ซึ่งจริงคุณยูนก็เรียกว่ามีการพัฒนาตัวเองเอางี้ดีกว่าเนาะจนมาถึงประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยแหละจนได้โปรโมทเป็นถึง
อืม
Creative Director
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่มันมีจุดเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่ทำไมถึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งนั้นเออ
จุดเปลี่ยนที่ลาออกใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
เอาจริงยูนรู้สึกว่าทุกอย่างมันมีเวลามันเหมือนเราเรียนมหาลัย
อืมอืม ค่ะ
ความจริงยูนเซตเขาเรียกว่าอะไรยูนก็มีความคิดว่าโอเค
อืม
ถ้าถามว่ายูนตัดสินใจลาออกเลยไหมมันก็ไม่ใช
ค่ะ
่
ค่ะ
เพราะว่ายูนก็ยังต้องดูแลชีวิตตัวเองและครอบครัวเพราะฉะนั้นยูนก็เลือกทำหลาย
อืมอืมอืม
ๆ อย่างพร้อม ๆ กัน เพื่อที่จะได้ดูว่าความฝันของเราอ่ะมันไปในทิศทางไหนได้บ้าง
ทีนี้ตอนที่คุณยูนเริ่มมาเป็นศิลปินแล้วเนาะตอนนั้นก็เริ่มมีทั้งอย่างที่บอกมีโอกาสหลายๆอย่างเข้ามาทั้งทำงานในเรื่องของนักวาดภาพอิสระก็แล้วแต่เนาะนี่ตอนนั้นเนี่ยเรามีหลักการในการรับงานยังไงบ้าง
หลักการในการรับงานใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเป็นช่วงช่วงก่อน
อืม
ก็คือถ้าเกิดเราเล่าถึงช่วงนั้นนะคะ
อืม
รวมถึงช่วงนี้ด้วยแหละยนว่าลูกค้าของยนก็จะเป็นแบรนด์ต่างๆ
อืม อืม
ที่ต้องการการทำ collaboration ด้วยกันยนว่าเป็นเทรนด์ด้วย
ใช่
ที่มันเกิดมาในช่วงนั้นพอดีที่แต่ละแบรนด์ก็จะเริ่มเอ่อ collab กับศิลปินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นช่วงที่หลาย
อืม
ๆ แบรนด์เนาะ
อืม
ก็จะเริ่มมองหาศิลปินในการร่วมงานด้วยกัน ก็จะเริ่มจากต่างประเทศก่อน
ค่ะ
แล้วจากนั้นก็จะค่อยเข้ามาสู่เมืองไทย
อา อ๋องั้นพูดถึงต่างประเทศเพราะว่าเราก็ได้ยินนะว่างานหนึ่งที่มีชื่อเสียงเลยของคุณยูนก็คือไป collab กับทาง Gucci เลยอยากให้เล่าถึงเหตุการณ์ตอนนั้นนิดนึงที่ตอนที่อเลสซานโดรมิเคเล่ค่ะเป็น Creative Director ของ Gucci เนาะตอนนั้นเขาติดต่อมาได้ไงทำไมเขาถึงเลือกเราอืม
ค่ะ อือหือไม่เคยถามค่ะว่าทำไมเขาถึงเลือกยูนเหมือนกัน
<laughs>
ความจริงอะขอเล่าจุดเริ่มต้นก่อนละกัน
อืมอืม
ทำงานด้านแฟชั่นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็จะต้องเอ่อดูรันเวย์ดูอะไรเป็นหลักดูแต่ละแต่ละแบรนด์มีวิธีคิดยังไง
ค่ะ อืม
อยู่ดีๆอ้าวกุชชี่เปลี่ยน direction ไปเลย ไม่เหมือนกับกุชชี่ที่เราเคยเห็น
อ่า
มาก่อน ตอนนั้นยูนเลือกที่จะวาดรูปแล้วก็โพสต์ลงใน Instagram แล้วก็ใส่แฮชแท็กถึงเขา
อืม
ตอนนั้นเป็น Gucci Cruise อ่า
อ่า
เอ็นวาย ซี ใส่ไปเพราะว่า
ค่ะ
แค่ตอนนั้นความรู้สึกของยูนคือยูนแค่อยากจะให้เขารู้ว่า
อืม
มีคนที่ชื่นชอบผลงานของเขาอยู่
อืม
วันหนึ่งก็มี direct message
ค่ะ
ส่งเข้ามาใน Instagram
อืม
สนใจงานอันนี้
อื
แล้วก็ตัวอเล็กซานโดรมิเคเลฟเขาก็มากดหัวใจแล้วก็มาคอมเมนต์นั่นก็คือจุดเริ่มต้นที่ใช่ที่ทำให้ได้รู้จักกันแล้วก็ได้ร่วมงานกัน
ม อืมน่ารักอืม ค่ะ ได้ร่วมงานกันใช่ไหมคะ อืม
ก็ได้ร่วมงานกันหลังจากนั้นประมาณเกือบเกือบยุนว่าประมาณเกือบเกือบหกเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า เอ่อ จากที่พี่ได้เห็นงานของคุณยูเนี่ยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็เราก็จะเห็นว่ามีทั้งพวก เอ่อ รูปสัตว์หรือว่าลายดอกไม้ลวดลายต่างๆ ยันไปถึงแบบเทพปกรณัมกรีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นอายถึงความแบบวัฒนธรรมจีนไทยอะไรอย่างเงี้ย เลยอยากทราบว่าที่มาจากคอนเซปต์ในการทำงานเหล่านี้มันมาจากอะไรอะคะ
การทำงานของยูนนะคะก็มาจากสิ่งที่อยู่รอบตัวยูนเนี่ยแหละค่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นยูนรู้สึกว่าเอาจริงแล้วประสบการณ์ที่มันอยู่ใกล้ตัวมันเป็นสิ่งที่พิเศษ
อืม อืม
เพราะแต่ละคนก็จะมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันมีเรื่องเล่าของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
ก็เลยเอาสิ่งนั้นนะมาใช้
อืม
งานทุกคนก็จะเห็นว่ายูนเป็นคนชอบระบบสัญลักษณ์เพราะฉะนั้นน่ะเริ่มแรกถ้าเกิดทุกคนเห็นภาพยูนก็ชอบใส่ภาพสัตว์กับดอกไม้
อืม อืม
มาแทนระบบสัญลักษณ์บางอย่าง
อืม
ที่เหมือนจะคล้องอยู่กับวัฒนธรรมที่มันอยู่ใกล้ตัวยูนเนาะ
อืม อืม
กับสิ่งที่ยูนชอบอ่านก็เลยจะเห็นว่าโอเคมีจีนมีกรีกมี
อืม
สิ่งที่มันอยู่ในนิทานหรือปกรณัมหรืออะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ข้างใน
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม
แล้วก็วาดออกมา present ออกมาเพื่อบ่งบอกอารมณ์
อืม
ความรู้สึกในช่วงนั้นๆหรือเหตุการณ์
ค่ะ ค่ะ
ที่มีความสำคัญกับชีวิต
งั้นเรามาพูดถึงนิทรรศการตอนนี้ ซึ่งตอนนี้คุณยูนจัดอยู่ด้วยที่ River City นี่นะคะ ก็คือ เอ่อ ครั้งที่สามแล้วเนอะครั้งนี้นะคะ The Endless Swimming Pool เนาะ
ใช่ค่ะ
เลยอยากให้เล่าถึงคอนเซปต์นิทรรศการครั้งนี้ดีกว่านะคะ ว่ามันมีคอนเซปต์ที่มายังไง แล้วมันแตกต่างจากสองครั้งแรกที่เราจัดยังไงเอ่ย
ก็ถ้าถามว่ามันแตกต่างจากสองครั้งแรกยังไงยูนว่าเอาจริงไอ้โครงของมันมันก็คือการการย้อนมองกลับเข้าไปในตัวเองนี่แหละว่าตอนนั้นน่ะอย่างที่ยูนเล่าเมื่อกี้นะคะ
อืม อืม
มันเป็นเหมือนว่ายูนน่ะชอบคุยกับตัวเอง
อืม
ชอบศึกษาสิ่งที่มันอยู่ข้างในตัวเองว่าเราอะรู้สึกกับสิ่งนั้นยังไงเอ่อจำแนกความรู้สึกของเราออกมาเป็นลักษณะแบบไหนบ้างเช่นถ้าเกิดคิดภาพง่ายๆเอ่อเคยดูหน้ากากแก้วไหมคะการ์ตูนหน้ากากแก้ว
อืมอืม อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่มันจะมีแบบมายากับอาจารย์ซึจิคาเงะยูนจำเนื้อเรื่องตรงๆไม่ได้มีฉากหนึ่งที่ยูนชอบมากอาจารย์ซึจิคาเงะบอกมายาว่าที่เธอร้องไห้อยู่ตอนเนี้ยเธอไม่ได้ร้องไห้เพราะเธอเสียใจอันนี้สมมุตินะ
ค่ะ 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 อ่า
เธอไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าเธอเสียใจเรื่องความรักแต่เธอกำลังร้องไห้เพราะว่าเธอกำลังคิดถึงอันนี้อยู่จำบทจริงๆไม่ได้นะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าไอ้บทเนี้ยมันทำให้เรารู้ว่าความรู้สึกของเราอะเสียใจโกรธดีใจมันยังมีความย่อยอยู่ข้างในอีก
อืม อืมอืมอืม
เยอะแยะมากมายซึ่งบางทีเรา เออเขาเรียกว่าอะไรเราแสดงออกมา
อืม
บางทีมัน miscommunicate มันผิดพลาดกับสิ่งที่เราคิดเอาไว้ใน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 หัวสมองหรือความรู้สึกของเราจริงๆนั่นแหละมันเลยเป็นความรู้สึกที่คิดว่าแปลว่าในตัวเรามันยังมีอะไรที่มันซ่อนอยู่เยอะแยะมากมายในนี่นะ
อือๆ ๆ ๆ ในหัว ค่ะ อืม เยอะอืม ๆ
Only for you
อืม
มันก็เป็นการทดลองครั้งแรกในการที่
อืม อืม
เล่าเรื่องที่อะไรที่มากระทบเราบนภายนอก
อืม
ที่มากระทบเราทำให้เรารู้สึกตัดสินใจแบบนี้ Venus in the Shell
อืม
เริ่มกลับเข้ามาในตัวเองละ
ค่ะ
แต่มันยังไม่มีระบบแบบแผนบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราสามารถยึดโยงกับอันเนี้ยเราทำตามได้
อืม อืม
แน่นอนว่าเราเริ่มเห็นความเป็นปกรณัมเริ่มเห็น
อืม ๆ
ระบบสัญลักษณ์ซึ่งมันมีอยู่แล้วแต่มันก็ยังไม่ชัดเจนมากขนาดนั้นจน
อืม
มาถึงนิทรรศการครั้งที่สามก็คือ The Endless Swimming Pool มันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ยูนได้รู้จักกับ คาร์ล ยุง
อา
คนที่มีความคิดที่ยึดโยงปกรณัมและ symbol ต่างๆเพื่อเป็นเหมือนการค่อยๆค้นหาจุดเชื่อมโยงของแผนที่เพื่อเข้าไปสู่ inner self ของตัวเอง
อืม
มีระบบความคิดที่ดูมีความเป็นแบบแผนที่เราจะสามารถเออดูสิ่งที่เขาเคยลองทำมาแล้วเปรียบเทียบกับความเป็นเราในยุคปัจจุบันได้หรืออะไรเงี้ยยูเลยรู้สึกว่าอันนั้นน่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่ยูน่ะเริ่มมองเข้ามาในตัวเองอะได้ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นและอย่างนี้ดีกว่าชัดเจนขึ้นแต่ยังไม่ใช่ภาพสุดท้ายอย่างแน่นอนอือหือ
อืม ค่ะ อืม อืม อื ม ๆ ๆอย่างงี้เราจะเรียกได้ว่าแบบ อ่า อาจจะมีอิทธิพลจาก Carl Jung อย่างที่บอก ใช่ไหมคะ การอ่าน การศึกษาตัวเอง มันทำให้เราตกผลึกความคิดมาเป็นชุดนิทรรศการครั้งที่ สาม นี้ เราจะเรียกว่าอย่างนั้นได้ไหมคะ?
ได้ค่ะความจริงนิทรรศการเนี้ยมันเกิดจากการที่ยูนรู้สึกว่ายูนรู้สึกว่าบางทียูนตกอยู่ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเราไม่ได้อิสระทางการความคิดหรือการใช้ชีวิตขนาดนั้น
อืม อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแม้ว่าเราจะคิดว่าเรามี
อืม
มันมีความเชื่อระบบความเชื่อหรือบางอย่างอะไรที่มันกำหนดทิศทางการตัดสินใจของเราอยู่โดยที่เราอะไม่รู้ตัว
อืม อืม
มันอาจจะมาจากเอ่อเรื่องเล่าความเชื่อ
อืม อืม
ระบบเศรษฐกิจระบบการเงินหรืออะไรก็ได้หลายอย่าง
อาๆ ๆ ๆ ๆ
เพราะระบบเศรษฐกิจการเงินก็คือหนึ่งใน
ค่ะ
mythology ของยุคปัจจุบันเหมือนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะในการตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่รู้สึกว่าการที่เราจะได้รู้จักตัวเราเองจริงๆจินตนาการถึงสิ่งที่มันอยู่ข้างในตัวเองจริงๆมันจะเป็นไปได้ไหม
อือ ๆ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 ต่าง อื
เขาบอกว่าเออเราจะเห็นทฤษฎีนี้คนเขียนเยอะถ้าเราให้ม้าวาดรูปพระเจ้า
ม อืม
ม้าก็จะวาดพระเจ้าออกมาหน้าตาเป็นม้า
ม้า <chuckles> อืม
เหมือนกับที่เรา
อืม
ถ้าเราคิดถึงพระเจ้า
เออ
พี่จิ๊บว่าพระเจ้าหน้าตาเป็นยังไงคะเอาแบบเอาแบบง่ายๆ
เราก็คงวาดเป็นหน้าเหมือนอะคนเทพมนุษย์อะไรแบบให้อาจจะมีความวิลิศมาหราเออผู้ชายใช่
ผู้ชายไหมคะ เนี่ยทำไมพระเจ้าต้องเป็นผู้ชาย
เออเออ
ทำไมพระเจ้าต้องมีหนวด
อ่าเออเอออะไรอย่างเงี้ย
ทำไมพระเจ้าต้องหน้าตาเหมือนคนตะวันตก
ดูน่าเชื่อถือดูน่าเคารพอะไรอย่างเงี้ยอ่าค่ะ
อ่าใช่ แล้วทำไมพระเจ้าต้องหน้าตาเป็นอย่างนั้นด้วย
อืมอืม
แล้วถ้าพูดถึงว่าพระเจ้ามอบความโชคดีและโชคร้ายให้แก่เราและโชคดีโชคร้ายมันคืออะไรกันแน่
อืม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 
อืมบางทีเราติดกับสถานการณ์ที่เราเลือกตัดสินใจเพราะอยากจะเป็นคนที่โชคดีทั้งที่มันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตของเรา
ค่ะ อืมอืมอืม
ทำไมเราถึงตัดสินใจแบบนั้นอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ยูนรู้สึกว่ายูนมีคำถาม
แบบนั้นอืม อืมอืม
กับกับกับสิ่งเหล่านี้ซึ่ง
อืม
คาร์ล ยุงก็บอกว่าอ่าถ้างั้นคุณก็ลองไปยึดโยงกับประสบการณ์ของคุณกับ mythology ดูสิเพราะว่า mythology หรือปกรณัมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันมี power ถึงมันเกิดคนละที่กันนะแต่มันมี archetype
อืม อืม อืม
มีรูปแบบที่มันเชื่อมโยงกันนะ
อ
ลองหา archetype เหล่านั้นมาแล้วลองศึกษาว่าอะไรที่มันส่งอิทธิพลต่อตัวเราบ้าง
ืม อืม ชื่อเรา อืมคุณคิดว่าการที่เรามาถึงจุด ประสบความสำเร็จระดับนี้เนี่ยอะไรเป็นปัจจัยที่เราก้าวมาถึงตรงนี้ได้คะ
ของจริงทุกครั้งที่ยูนทำงานน่ะพอทำงานเราทำเต็มที่ผลออกมายังไงคนที่มองเห็นน่ะเขารับรู้ได้ถึงพลังอยู่แล้ว
อืม อืม
เราเห็นงานเราเห็นภาพหรือเราร่วมงานกับใครเราจะรู้ว่าคนนั้นน่ะใส่พลัง
อืมอืม
กับงานกับสิ่งที่เขามอบมอบให้อ่ะมันประมาณไหนอือหือ
ค่ะ ค่ะ
ยูนรู้สึกมันก็เป็นคีย์ที่ทุกครั้งที่ยูนทำงานหรือทำอะไรยูนก็จะ
เต็มที่อืมอืม
เต็มที่มากที่สุด ยูนยังจำได้เลยมันเป็นเอาจริงมันเป็น มันเป็นความแบบมันเป็นความช้ำใจตอนทำ thesis เพื่อนยูนพูดตลอดเลยว่าอยากทำ thesis ให้ดีมากที่สุดเลย
อืม
แล้วไปถึงบนเวทีฉันจะเหนื่อยแค่ไหนฉันจะร้องไห้อยู่บนนั้นแต่ว่าฉันจะฉันจะรู้สึกว่ามันเป็น moment ที่สำคัญกับชีวิตตอนนั้นยูนไม่เข้าใจแต่ยูนเข้าใจ
อืมอืมอืม
moment นั้นตอนยูนขึ้นไปบนเวทีแล้วยูนไม่รู้สึกอะไรเลย เพราะว่ายูนไม่ได้ทำมันเต็มที่อย่างที่ยูนตั้งใจเอาไว้
อ๋ออืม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 
ความจริงมันเหนื่อยเพิ่มอีกแค่นิดเดียว
อืมอืมอืม
เราจะไปแตะถึงในจุดที่วันนั้นอะเราขึ้นไปแล้วเราจะดีใจมากๆ
อืม อืมอืมอืม
แต่ วันนั้นอะพลัง
อืม
เราไม่เห็นถึงความสำคัญในการที่เราอะจะขึ้นไปแตะจุดนั้นให้ได้
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นมันเลยฝังใจมันกลับไป
อ๋อ
มันกลับไปทำ thesis อีกรอบหนึ่งไม่ได้แล้วนะคะ
ไม่ได้แล้วเออเออจริง
thesis มันมันจบแล้วมันก็จบไปเลยมันคือ moment นั้นที่เราได้อยู่กับเพื่อนทุกคนที่เราได้ที่เราได้ขึ้นไปบนเวที
ค่ะ ค่ะ อืม เวทีอืม
present งานของเรา
อืมอืมอืม
อืม ใช่มันเลยเป็นความฝังใจที่ยูรู้สึกว่า
อืมอืม
ยูจะไม่ปล่อยให้ให้ยูต้องรู้สึกอย่างนั้นอีกแล้วเพราะมันค้างคาใจ
เออเออ อืมอืม อืมอืมเพราะฉะนั้นตอนนี้ทำงานอะไรเราก็รู้สึกว่าเราก็ต้องเต็มที่กับมันให้สุดๆไปเลยได้ไม่ต้องมาเสียใจทีหลังใช่ไหมคะ
ใช่ บางอย่างที่เราอาจจะยังไม่เขาเรียกว่าอะไรฮะยังไม่ดีที่สุดเงี้ยเราไปฝึกเพิ่มหรือทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ค่ะ ทีนี้ถ้าอยากจะให้คุณยูนฝากแบบข้อคิดหรือว่าแนวทางสำหรับถ้าศิลปินรุ่นใหม่ๆที่เขาอยากจะมาประสบความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงอย่างคุณยูนเนี่ยค่ะ จะมีแนวทางยังไงแนะนำน้องๆรุ่นใหม่ได้บ้างคะ
อืมยูนว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องหา pattern
อืม
หาอาจจะไม่เรียกเป็น pattern ก็ได้เนอะเรียกว่าเป็นแนวทางของเขาเองได้เดี๋ยวนี้โลกเปลี่ยนเร็วมากเลยค่ะ
อืม อื มๆ
เอาจริงๆอ่ะตัวยูนเองอ่ะก่อนหน้านี้ยูนก็ชอบอ่านประวัติชอบฟังสัมภาษณ์ชอบลองดูว่า อย่างที่เราไปเมื่อกี้มันก็เหมือนกับว่าเรารู้บริบทของสังคมแล้วก็รู้กับ
อืม
ชีวิตของคนคนนี้ว่าทำไมตอนนี้เขาถึงตัดสินใจแบบนี้
อืม
พอถึงยุคของน้องๆก็เหมือนกันก็จะเป็นยุคที่น้องๆก็ต้องเริ่มเขียนบทใหม่
อืม
ขึ้นมาด้วยตัวเอง
อืม
ใช่มันเหมือนทุกคนมี self knowledge มีสิ่งที่มันสอดคล้องกับชีวิตของตัวเองเนาะก็มั่นใจในความเป็นตัวเองแล้วก็ เขาเรียกว่าดี express
อืม
แสดงออกมามันอย่างเต็มที่ด้วยความ
อืม
เขาเรียกว่ายังไงเนี่ยด้วยแบบ ด้วยจิตใจที่มันแท้จริงอย่างนั้นนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ยูนว่าก็เนี่ยแหละถือว่าเป็นสิ่งที่จะนำพาคุณไปสู่ความแบบสบายใจและเป็นอิสระ
อืมโอเค
อือหือ
งั้นมาถึงอันสุดท้ายคำถามสุดท้ายแล้วค่ะงั้นสุดท้ายถ้าเกิดอยากให้คุณยูนช่วยฝากว่าแบบแนวคิดว่าวิธีมีความสุขหรือหาความสุขแบบยูนปัณพัฒน์เนี่ยค่ะพอจะแนะนำได้ไหมคะเพราะรู้ว่าเป็นคนอ่านเยอะแล้วก็มีข้อคิดดีๆเยอะแยะมากมายเลยอะค่ะ
หาความสุขแบบยูนปัณพัทเหรอคะกินช็อกโกแลตค่ะ
อืมอืม อืม <chuckles> จริงๆก็ง่ายๆแค่นี้เลยใช่ไหม
ใช่ก็ความจริงเขาก็บอกว่าให้ให้ทำอะไรที่
อืม อืม
เขาเรียกว่ายังไงเดีย มันตอบโจทย์ตัวเอง
อืม
มันเป็นความรู้สึกณขณะนั้นของตัวเองอย่างนั้นนะคะ
อืม
ยูนว่าสิ่งเนี้ยเอาจริงมันช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ
อืม
เช่นคือเอาจริงๆบางคนโอเคกลัวอ้วนยูนก็กลัวแต่ดิฉันก็ยังเป็นแบบโอเคกลมอยู่ก็รู้สึกโอเคขอกินนิดนึงละกันอะไรเงี้ยยูนรู้สึกว่าทุกคนน่ะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น
อืมอืม อืม
ในความที่เป็นแบบ short term และ long term ที่มันต่างกันก็ค่อยๆหาดู
ค่ะ อืม
เอาจริงบอกว่าการจดบันทึกก็ช่วยได้เพื่อทำให้เราอ่ะ
อา
เอ่อได้เห็นภาพที่มันชัดเจนขึ้นว่าจริงๆเรามีความสุขกับอะไรหรือไม่มีความสุขกับอะไร
อืม อืม อืม
ถ้ามีความสุขกับสิ่งนี้ก็อยู่กับมันซะไม่มีก็รีบทิ้งให้มันไวๆบางทีมันก็ยากค่ะพูดแต่ง่ายตอนนี้พูดเหมือนง่าย
อืม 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 ค่ะ
แต่ทำจริงก็เดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีนึง
โอเค